ยายแห้งไม่อยู่หรอก โอ้มันชันมันทุกข์นะ
ได้แล้วล่ะ
ได้แล้วบอก
ดึงมือคนก่อน
อันนี้ขนาดแขนเล็กนะ
นั่นล่ะ ของพี่นกเขาอุบเลย
อ้าวแม่ขี้เจ็บแม่ขี้ไข้อะไรไปทางใจนี่มาโฮมเด้อแม่ล่ะ เบิ่ง มัน
ยายโทนี่ล่ะผู้เห็นซักทักเห็นเอา เธอไป
แม่นี่ล่ะ
มาแวะเอายาย
นี่ โอ้ยยอมอันนี้ล่ะ ยอมมือมีแข็งแรง
อ่ะผู้น้ำเด็ดแล้วน้ำมันยังไหว
ผู้โลดผู้โลดถอดเลย เออมือผู้เฒ่าบรรณนี้ล่ะ
มือกระโลบไม้ได้น้องนาได้
ยายเนี่ยแหละเด้อผู้เห็นรักสักเห็นเอามีเฮาไปเฮามาสิเด้อล่ะเฮามาเยี่ยมเฮามาหยามเฮามา ถามข้าวได้ไหนเฮามาอยู่บ้านโกเกาะนี่ล่ะมาอยู่มาหยามมาลำมาโลยความเจ็บเยอะได้ความใครเฮามีเด้อ นอนหลับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นเขาได้เงินแสนแบนมือมาเขาได้แกมันนี่โชดโทษหายยามาพาดม่านหายยาเบดอ้าวขอบคุณหลายๆ
จากคน
อันนี้มัน
ทำให้แม่นบอกผู้คนนี่
เดี๋ยวแม่บอก อันนี้แม่เรียบร้อยครับ
แม่ลำยายผูกหรือยัง
ยายพาอันนี้นะยายพาเพิ่นอยู่แต่บ้านไกลๆผุ่นเพิ่นมาเลี้ยงผี
อยู่นี่ล่ะเพิ่นไปเอาผัว
อาตะเวนใครแบบนี้เอาไปเลย
อ่ะเอาไปเลย
จะโทรถึงอยู่บ่เนาะ
เริ่มยามเช้านี่เหรอ
เอาเบ๊ะ
กินให้หมดนะไข่นะ
คอยว่าคอยเฮ็ดยาวแล้วนะ
ไปเรื่องเติมมือตามทั้งคนมาเห็น
ความเจ็บจะได้ความไข้ยังมีหัน
อ้าวเงินค่ารถ
อันนี้แล้วว่ายาว
เออ มันชันน่ะมันทุกยาคอยเบาอยู่ เอามาเอ็ดบ่ป๊บผัด
จะใส่ได้ความใครยังมี
ตรวจ
เอ๊ะจะไปขึ้น
ได้แบบเพะไม่เอาเอาอันสั่น
จะได้ไม่ปอดขึ้นเจ้าจะพวกของเงินของคำเพื่ออยู่ดีเป็นชุดสนุกสบายนอนรับได้เงินหมื่นเงินแสนเงินแสน แทนทำมือได้เงิน มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ อันเลิกอะ อันเลิก
อ้าวแม่กูเจ็บแม่กูไข้อะไร
มาผูกแขนเร็ว
ตกนกเขานอนคนเขากำน้ำ
จะเปลี่ยนเครื่องในโทรศัพท์นี่กัน
แกะไม่คนเข้าแวะกับผีคงไฟจะหายยาก
อ้าวเฮ้ย
หายก็ดีดีกว่าเขาคนเจ้า
บางกล้องหมดแล้วนี่
นี่ล่ะผู้เห็นรักชักให้เขา นี่เขาไปเขามาที่ลูกล่ะเด้อ
นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น
เขาไม่เห็นผูกเลย
นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้เงินหมื่นหาย กลายเป็นเงินแสนมาแทนที่
จะได้เงินแสน สอนสอน
เออ
เอาเอ็นกันได้
ทานทานเดียวเลยเอายายตามมา
นอนหลับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นเขาจะได้เงินแสนเดือนมือว่าเขาจะเจอมันโชดโชดหายยามาพาดเด้ออยู่ดีมีแห้งรับโลยรับโลย
ครับครับครับ
นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้เงินหมื่นหาย กลายเป็นเงินแสนมาแทนที่ อ่ะ พี่เอ
เงินล้านบ่
ได้ไข่นี่แหละหน่วยนึง เอาจกกระเป๋ายายอยู่ก่อน
ได้ไข่ก็ดีละ ได้ไข่ก็ดีละจ้า
เนาะยาย
เออ อย่าหายของช่วยเห็นชันแหละ ก่อน
ผูกเอาใหม่ ผูกตัดเอาใหม่ เอายาว
นั่นล่ะ เออ นั่นน่ะ
เออ ดึงมาโลด
เออ อันนี้มันจังผูกง่าย
ได้เงินแสน
เอามาอีกมานะ
ได้แก่มันได้โสด โสดหายมาพา
ตัดโลด ตัดหลายๆ
หายมาเวท เนาะ มีแต่ความเจริญ ไปแล้วก็มาเยี่ยมมายามได้แล้วบ่
โอ้ย พรุ่งนี้ก็มา
โอ้ย มาแล้วจะแล่นรถขึ้นมาหาอยู่ คนละงุด
อ้าว ไม่ได้ลืมสักคนเนาะ ใครอะไรปาทั้งไก่เงินตกนกของ
เอาข้าวสารไปส่งแล้วก็มาเนาะ
เอา พี่เอร้องไห้ทำไมอะ ร้องไห้ทำไม ปาดน้ำตา
หายก็ดี
เอาเหรอ
จำมาโฮมเด้อ ยายนี่เราผู้เห็นรักสักแห่งเอานิ้วไปเข้ามาที่เด้อล่ะ เออ มันอยู่มายามบ้านกกอกได้ เขามาดู
มาดูไม่ได้ ได้ข่าวเนาะ ข่าวไม่มา เขาไม่ได้มาดิ
อย่าปะอย่าทิ้งเด็กได้ อย่าปะอย่าทิ้งยายได้ หันขนาดเสือเห็นยาวได้นี่ อ้าว ขอบคุณ เจ้านอนหลับเพื่อจะได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน
โอ้ย นอนหลับได้เงินแสน ไม่ใช่ก็ตื่นนั่นแหละ
โสดโทษหายอย่ามาพลาด บ้านหายอย่ามาเบียดเด้อ ขอบคุณ ร่ำรวย
ขอเงินล้านได้ไหม
ได้
ได้เงินล้าน
ได้
เอาเลยค่ะพี่โจ้